อ้อมพิยดาโผล่คอมเมนต์หลังเห็นภาพล่าสุดแอฟทักษอรผอมมาก เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟทักษอรพักสุขเจริญนั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกกับอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรเนื้อหอมสุดๆมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาเพียบล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดราตรีสีส้มหลังได้ไปร่วมงานที่เดสตินีคลินิก ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยสะดุดตามากๆเลยทีเดียวสำหรับแอฟทักษอรในชุดราตรีสีส้ม ทำชาวเน็ตเข้ามาแซวกันสนั่นซึ่งงานนี้ทางด้านอ้อมพิยดาโผล่คอมเมนต์แอฟทักษอรหลังเห็นภาพล่าสุดโดยทางด้านอ้อม พิยดาได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าผอมมมาก